ดีทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาจะมารีวิว เหรียญหรือ อะไร ที่ส่งมาจาก FC ชาวเชียงใหม่นะคะ อ่ะมาชมกันว่า FC ส่งอะไรมาให้ป้านาถค่ะ อันนี้ป้านาถแกะด้านหลังนะคะเพราะด้านหน้ามีชื่อที่อยู่ ไม่ควรเปิดเผยโอเคจดหมายโอ้โหเหรียญนะไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เคาะแล้วเคาะแล้วไม่มีนะคะอ่ะอันนี้ก็กระดาษเปล่านะคะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ทิ้งไกลอันนี้ก็เป็น บับเบิ้ลเขาคง มีเยอะแบ่งมาให้ป้านาถซะเยอะเลยคุณธนา <laughs> ล้อเล่นโอเคเหรียญ25 สตางค์ 2,500 อันนี้คือเขา ได้บอกมาในไลน์แล้วล่ะค่ะว่าจะมีอะไรบ้างแต่เอามาเช็คดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไร เหรียญ25 สตางค์ 2,500 นะคะ100 เหรียญ25 2,000เนี่ยอันนี้จดหมายน้อยจดหมายน้อยเขียนว่า เมืองเชียงใหม่ คุณธนาชื่อผู้ส่งนะคะ รายการที่ส่งมา413เหรียญโอ้โหสุดยอดเลยอ๋อนี่ไง นี่ไง41 10 บาทปี2541ป้านารับซื้อเหรียญละ100 บาทนะคะโอ้ยอันนี้ของคุณธนานี่แสดงว่าเลือกเก็บไว้เองเนี่ยเอียงด้วยเห็นไหมคะนิดนึง แล้วก็เป็นไส้เกินเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนี่อ่ะเปิดแฟลชด้วย เห็นไหมคะ เหรียญไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่เห็นไหมคะไส้เขาเคลื่อนนิดนึงแล้วก็มีติ่งมาหน่อยนึงเห็นไหมคะ ก็จะเรียกว่า อันนี้นะคะนิดนึงนะคะติ่งออกมาหน่อยนึงแล้วก็เห็นไหมคะสี เหลืองสีทองอะค่ะเขากินไปในขอบนอก กินไปในสีขาวเห็นไหมคะ ก็ถือว่าเอียงแหละนิดนึงนะคะนิดนึงเห็นไหมสระอูหายไปอยู่ในสีเหลืองค่ะ นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะแต่ของป้านาฏนะป้านาฏไม่ได้แยกส่วนมากก็จะรวมไปหมดแหละ เห็นไหมคะให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทนะคะสตังทอนนะคะท่านรับสตังทอนมาท่านพลิกดูพศนะคะเจอพศอย่างในรูปนี้นะคะปี2541นะคะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศผลิตอย่างเดียวทุกอย่างที่เหรียญเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะเหมือนกับเหรียญอื่นๆทุกอย่างเลยแบบนี้เลยนะคะดูเพียงพศผลิตเท่านั้นค่ะ ระบุว่า 2541นะคะ ระบุที่เหรียญเลยนะคะ2541ค่ะส่งมาขายนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ100บาทนะคะทุกคนนะคะ ช่องทางการติดต่อป้านาถนะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะไลน์ป้านาถนะคะเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะคะ เบอร์ไลน์คือ 0626272555 ค่ะทักมาได้เลยนะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะบางทีท่านเพิ่มปุ๊บแล้วท่านส่งภาพมาให้ดูเลยแล้วภาพมันจะยังไม่มาโผล่ที่ป้านาถนะคะเพราะว่าป้านาถรอให้ป้านาถกดรับเพื่อนก่อนนะคะถึงจะติดต่อกันได้ถ้าป้านาถยังไม่กดรับ ยังไม่ตอบรับเพื่อนนะคะยังติดต่อกันไม่ได้นะคะแต่ขึ้นค่ะทางท่านแอดไลน์ป้านาถขึ้นแล้วแล้วกดมากดเพิ่มเพื่อนมาเดี๋ยวป้านาถกดรับป้านาถจะรับวันหนึ่งหลายเที่ยวค่ะนะคะทุกครั้งที่มีโอกาสหยิบโทรศัพท์นะคะป้านาถก็จะเช็คว่ามีใครกดขอเพื่อนไหมกดขอเป็นเพื่อนในไลน์ไหมนะคะมีป้านาถก็จะกดรับตลอดแหละนะคะ ถ้าช้านะคะขออภัยนะคะถ้าป้านาถตอบรับช้านะคะหรือท่านส่งข้อความมาส่งรูปมาแล้วถ้าป้านาถตอบช้านะคะป้านาถขออภัยนะคะเพราะป้านาถทำงานคนเดียวค่ะ ทำงานคนเดียวและโทรศัพท์เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่ทำคลิปอยู่อย่างนี้ถ้าท่านโทรมา ป้านาถก็ ไม่สามารถที่จะรับได้นะคะอย่าโทรนะคะ ช่องทางติดต่อนะคะพิมพ์ข้อความไว้ในไลน์เท่านั้นนะคะถ้าโทรมานะคะพอวางสายปุ๊บเราไม่ได้มีบันทึกอะไรใช่ไหมคะวางสายปุ๊บก็ลืมละแล้วยิ่งขับรถอยู่แล้วโทรมาใช่ไหมคะป้านาก็รับไม่ได้ถึงรับได้ก็ไม่ได้จดไม่ได้อะไรข้อความก็คือไม่มีความหมายเลยก็ลืมไปหมดนะคะเอาเป็นว่าอย่าโทรเลยนะคะช่วยกรุณาแอดเพื่อนในไลน์นะคะเพราะว่าไลน์น่ะติดต่อได้แล้วอย่างเมื่อก่อนน่ะบางท่านอาจจะโทรเพราะว่าติดต่อไลน์ไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ติดต่อได้แล้วนะคะทักมาเลยค่ะ เพิ่มเพื่อนมาเลยนะคะในไลน์ของป้านาถนะคะบอกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะคะแอดไลน์มาเลยนะคะ0626272555ค่ะเพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะป้านาถรับอยู่ตลอดนะคะเนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทปี2541นะคะป้านาถรับอยู่ตลอดค่ะ41รับ100บาท10 บาทปี2534รับซื้อเหรียญละ30 บาท10 บาทปี2552รับซื้อเหรียญละ12 บาทค่ะท่านใดมีนะคะต้องการจะขาย ช่องทางติดต่อแบบ อย่างที่ป้านาถบอกไปอะนะคะ คือเพิ่มเพื่อนในไลน์ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถดูนะคะ ได้ราคาแล้วนะคะ ส่งมานะคะป้านาถให้ที่อยู่เนาะ จัดส่งมาถึงนะคะป้านาถโอนเงินให้ทันที แบบท่านนี้นะคะ คุณธนาที่อยู่เชียงใหม่นะคะ ท่านก็ส่งมาบ่อยค่ะ ส่งมาบ่อยมากนะคะ ส่วนมากจะเป็นที่ส่งมาป้าจะเห็นเป็นคนประจำอะค่ะ แปลกๆไม่ค่อยกล้าส่งแน่เลยเพราะช่วงหลังนี้มีมิจฉาชีพเยอะใช่ไหมคะ คนหลอกลวงกันเยอะค่ะ เขาก็ไม่ค่อยกล้า ที่ส่งมานี่ก็จะเป็นคนประจำที่ส่ง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนประจำส่งมาคือ พอ ท่านได้ส่งขายเลยใช่ไหมป้านาขาดอะไรส่วนมากนะป้านาจะทักเขาไปโดยตรงป้านาจะไม่ค่อยมาประกาศบอกตรงนี้นะคะเพราะบอกตรงนี้แล้วหลายท่านจะไม่เข้าใจแล้วจะ หาว่าป้านาถประกาศรับไม่จริง หาว่าคือเยอะอะค่ะหลายหาว่านะคะ คือถ้าป้านาอยากได้อะไรป้านาก็ทักไปคนที่เคยส่งมาประจำนะคะ ให้เขาหาให้ส่งนะคะ ท่านอยากเชื่อมสัมพันธ์กับป้านาถนะคะ อยาก หาให้ป้านาถประจำนะคะ ท่านก็ส่งมาทักไลน์มานะคะ หรือจะมาหาป้านาถด้วยตนเองที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะป้านาถอยู่ที่ตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึง 3 ทุ่มค่ะ เฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส2วันเท่านั้นนะคะ วันอื่น ไม่ได้อยู่นะคะ เพราะตลาดก็คือเป็นตลาดนัดค่ะคลองถมนะคะ เป็นตลาดนัดคลองถม จบจากตลาดแล้วก็บ้านใครบ้านมันนะคะ ป้านาจะไปถึงตลาดประมาณบ่ายโมงนะคะ เป็นตลาดนัดกลางวันจะร้อนค่ะ ร้อนมากนะคะ ถ้าท่านจะมาหาป้านาถนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ตลาดไทยโซนคลองถมป้านาถแนะนำให้มาวันอังคารนะคะ เพราะวันพฤหัสนี้จะลำบากหน่อยนึง จะหาป้านาถลำบากนะคะ แล้วร้านค้าเขาเยอะนะคะ เขามีทั้งหมดเกิน500ล็อกอะค่ะ วันพฤหัสนะคะ ส่วนวันอังคารน่ะร้านค้าจะน้อย คนจะน้อย ขับรถมาจอดเทียบกับรถป้านาถได้เลยค่ะนะคะ วันอังคารดูที่เสาไฟนะคะ ดูที่เสาไฟ ที่เสาไฟเขาจะมีตัวเลขบอกนะคะ มีป้ายเบ้อเร่อเลยนะคะ เสาไฟที่ป้านาถอยู่นะคะ เสาที่ 11 12 นะคะ มองที่เสาไฟนะคะ ค่ะ เสาที่ 11 12 นะคะค่ะ โอเคสำหรับ <laughs> อ้าวเลยไม่ได้รีวิวล่างเลย มัวคุยไม่เป็นไร เดี๋ยวรีวิวอีกคลิปหนึ่ง ค่ะนะคะ เดี๋ยวป้านาจบคลิปป้านาโอนเงินให้ทันที ขอบพระคุณคุณธนามากเลยนะคะ ที่แบ่งปันสิ่งหนึ่งให้ป้านานะคะ โดยเฉพาะเหรียญนี้สวยมากค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการสะสมค่ะ สวัสดีค่ะ